สวัสดีทุกคนนะครับ อ่า วันนี้เราอยู่ที่บ้านเพจังหวัดระยองนะครับผม อ่า มีเพื่อนๆแนะนำมานะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพามาชิมก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับผม ก๋วยเตี๋ยวกั้งร้านดังของบ้านเพนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกั้งบ้านเพนะครับ จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกัน ไป ก๋วยเตี๋ยวกั้งต้มยำน้ำข้นนะครับ ถือเป็นอีกเมนูแนะนำของร้านนะครับผมนะครับ ทุกคนดูจะมีพวกเนื้อปู กุ้งแล้วก็หมึกนะครับ แล้วก็เนื้อกั้งนะครับผมรวมในถ้วยเดียวกันนะครับผม นี่ครับหมึกนะครับ แล้วก็มีพวกลูกชิ้นปลาแล้วก็เนื้อกั้งนะโอ้สีสันหน้าตาน่าทานนะครับเข้มข้นมากที่สั่งมาจะเป็นเส้นหมี่นะครับผมเนี่ยครับสีสันมันจะเหมือนคล้ายๆข้าวซอยทางเหนือนะครับโอ้นุ่มมาก นี่ครับ อันนี้จะเป็นห่อหมกปลากระพงครับนี่ครับดูสีสันหน้าตาโอ้กลิ่นหอมอืม นี่ครับ น่าทานครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเมนูครับ อันนี้จะเป็นข้าวผัดกั้งครับผม โอ้นี่ครับ เนื้อกั้งแน่นๆครับผม น่าทานมาก มาเดี๋ยวเราไปชิมกัน มี มีกั้งเนาะ แล้วก็หมึก ปูแล้วก็กุ้งนะครับ รวมรวม นี่โหครั้งแรกกินก๋วยเตี๋ยวกั้ง นี่ยอดละ อืม อืม เนื้อกั้งสดๆแน่นมาก อืม อร่อยอร่อยดูน้ำ อันนี้ไม่ได้ปรุงเลยนะเนี่ย แทบจะไม่ได้ปรุงเลย สดน้ำก่อน อืม อร่อย เส้นนุ่มมากครับทุกคนนะ อืม อืม นี่เป็นกันเชียงปูนะเนี่ย โหใหญ่มากเลย ใส่เข้าไป เดี๋ยว อันนี้เป็นห่อหมกอะไรนะ
ห่อหมกปลาอินทรี
ห่อหมกปลาอินทรีนี่ โอ้ย อ่ะ ชิม อืม หอมมากเลย แล้วชิมข้าวผัดมั่งไง ข้าวผัดกั้งนะครับ นี่เป็นข้าวผัดกั้งใช่ไหม
ข้าวผัดพริกเกลือ
อืม
ข้าวผัดพริกเกลือกั้ง
ใหญ่ๆไปเลยนี่ เน้นๆ อืม ข้าวผัดกั้งทะเลสดๆอ่ะ ให้พี่ปุ๊กกี้ชิมดูครับ อ่ะแน่นๆเลย อืม อืม อืมอร่อยลงตัว ห่อหมกปลากระพงอีกรอบนึง นี่เลย อร่อยอร่อยอร่อย จะติดใจอันเนี้ย อืม อร่อยอร่อยคุ้ม คุ้มกับที่เดินทางมาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับผมอ่าก็ใครแวะมาเที่ยวแถวบ้านเพนะครับจังหวัดระยองก็ลองมาชิมได้นะครับผม อ่าก็ถือว่าอร่อยสมคำล่ำลือ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม